พี่พงศ์ครับทำไมพี่กลับมาเร็วจังเลยอะพี่ยังมีหน้ามาถามอีกเหรอต้องพี่ไปกลับเร็วอะพี่ไม่เห็นเหรอว่นเลวเอาชู้เข้ามาในห้องเนี่ยจะยินเขาถึงกูถามพี่เราแกอายเหรอพี่แกอายเหรอทำไมตอนทำตั้งแต่แรกไม่คิดพวกแกสองคนที่เป็นเลวทั้งคู่ไอ้คนนึงก็เพลงบิดบ้างอีกคนที่ภูมิแมงคูเดฟไม่พอ พ,พี่ใจเย็นครับค่อยๆพูดค่อยจ่าย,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 ยนะ <c oughs> เนี่ยไปเลยแต่ละเร็วแกไม่รู้เหรอว่าคุณหญิงเขามี่ผัวแล้ว <c oughs> รู้ครับรู้แล้วยังทำเป็นอย่างน,นี้นฮะ <c oughs> <c oughs> ี่แกนอกใจใจไ่มีถุงก็เสียกอมันปวดร้าวอยู่ดก็อย่าอะไรกอยาเชื่อนนะไอ้นี่ยโกงน้องแก่แล้ันะแสเแดดยังหมดแล้วเอ่อเออก้อยนุ่มๆขอโทษนะก้อยก้อยจะโทษให้หนุ่มนะหนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะลุงจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะเสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอการให้ใคยแกมาตลอดแต่เรื่องนอดใทยไปมีชู้เนี่ยครั้งย,ย,นะยังก็ตายนะก้อยใส่หัวออมเมืองชีวิตฉันได้นะแล้วก็ไม่ต้องการาอีกนะนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดนะเออแ,แล้วแล้วแบบนี้หนุ่มจะมอยู่ที่ไหนก้อย มื่อมิเรเอคอไในคนะเรานตอนารกแยงจัดผู้อื่นออกไปเม,มืจ๋าแกไม่ต้องมาองมีไม่มีผัวก็ช่วยอยางแกออกไปออกไปไปเออไปก็ได้ เราติดตามชมรายการซึ่งธรรมเทว์ต่อด้วยละครเมืองแก้วและแม่เบี้ยเป็นรายการสองปันไหครับในศาสนาพราหมณในวันนี้นะคะตังเวพัเทกรัตโตติเป็นขยันทุกๆวันถือวันโชคดีภาิดท้ายข่าววันนี้พาผู้ชมภาพความสวยงามของขบวนรถแห่เทียนพรรษาสิบพระอารามหลวงที่กรมการศาสนาจากที่ใหญ่ที่ใหญ่ในจังหวัดอาสาหบูชาและวันเข้าพรรษาประสิทธิ์ทองพระพุทธศาสนาและสร้างสิริมงคลให้แก่ชีวิตเราไปชมภาพกันะครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ต้องการเวลามากกว่าจะทำสํา การทำงานใหญ่ๆทุกอย่างต้องการเวลามากกว่าจะทำสำเร็จผู้ที่เริ่มโครงการอาจไม่ทันทำให้สำเร็จโดยตลอดด้วยตนเองก็ได้ต้องมีผู้อื่นรับทำต่อไปดังนั้นนี่ควรยกเอาเรื่องใครเป็นผู้ริเริ่มงานใครเป็นผู้รับช่วงงานขึ้นเป็นข้อสำคัญลนะักจะต้องถือผลสำเร็จที่จะเกิดจากงานเป็นใหญ่ยิ่งกว่าสิ่งอื่น ราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระประมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชพระงมนาถาบพิษ